ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมวลขอบรถ กับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้มหายศสิมีรายการก็คือ การกินอาหารครับผมมหายศพาเที่ยวสิพา มากินอาหารนะครับเป็นอาหารชั้นเลิศของคนอีสานครับพี่น้องผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นอาหารของคนอุบลนั่นก็คือลาบอุบลครับพี่น้องผมแซ่บบ่แซ่บนะครับไปเบิ่งกับเมนูของมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผมมาเบิ่งเล็กนำกันเลยครับ นี่คือ ซกเล็กครับพี่น้องผมนะครับซกเล็กหรือว่าลาบดิบนะครับ อุบลเรียกว่าลาบอุบลครับพี่น้องผมนี่นะครับบรรยากาศครับนี่ ลาบอุบลพริกครับผมลูกโดดนะครับนี่ ลูกโดดครับอ่ะ ส่วนผักครับพี่น้องผมผักมีหลายอย่างนะครับ ผัก หอมเปรย์ผักชี ชีลาวชีไทยครับพี่น้องผมนี่นะครับ มีหอมนะครับหอมบัวนะครับ มีสะระแหน่ครับพี่น้องผมนี่สะระแหน่ลูกโดดครับครับพี่น้อง ครับนี่ลูกโดดครับ อ่ะมากินนำกันมีสะเดานะครับพี่น้องผมนี่สะเดานำนะครับอ่ะแซ่บบ่แซ่บไปเบิ่ง กับมหายศนะครับกินนำกันครับมากินนำกันครับ ข้าวติ๊บบางใหญ่ครับพี่น้องผมนี่ข้าว อ่ะกินลาบนำกันนะครับ ขออภัยสำหรับพี่น้องที่บ่กินซกเล็กด้วยครับพี่น้อง โอ้ยหิวข้าว หิวข้าวเหมือนเลยจัดนะครับบ่ได้เฮ็ดเองครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเอง ไปซื้อลาบอุบลมาครับแซ่บบ่แซ่บกินนำกัน ผักเพิ่นล้างบ่ค่อยอัน เผ็ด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 แปรตาย30 กีบ มื้อนี้ครึ้มแหน่อยู่พี่น้อง ครึ้มๆ คือฝนสิตก ว่าหันแดดคัก34องศาเอ้ยคักๆๆมื้อนี้ บัดนี้ก็ลมมาก็ครึ้ม สิแดดต่อบ่จักคือ มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้มหายศพาเที่ยวรายการของการกินพี่น้อง หิว สะเดา สะเดาพี่น้อง ขมอำลำ บ่ขมแรง บ่หวานแรงพอดีพี่น้อง ตับ ผักหิน ผักกาดหินพี่น้อง แซ่บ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 มามาครับ พี่น้องมากับมหายศพาเที่ยว พากินครับพี่น้องมื้อนี้ กินแซลมอนบ็อกซิ่งเพิ่นว่า แซลมอนบ็อกซิ่งก็คือซกเล็กนั่นเองครับพี่น้อง บ่ได้จัดนานนะครับพี่น้องกินแต่ปลามื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนจากปลามาเป็นเนื้อซะ มหายศไปหน้า <coughs> มื้อนี้ก็กินแต่ปลาครับพี่น้องผม กินแต่ปลา ปลาสาบ่ว่าจะเป็นการต้ม การก้อยการเผา กินปลาอะไรเลยเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นกินลาบเบิด นานๆที นานๆทีกินทีนึงครับพี่น้อง ลูกโดดเพิ่นเผ็ดเด้อตาย สะเดาสะเดา สะเดาสูตรแบบ ผู้มักลวกผู้บ่มักลวก แต่ว่ามหายศกินได้เบิด คำเขาพอดีครับพี่น้อง จวดจาดฟาดปึ้ม สาแหน่ครับพี่น้อง สาแหน่ผักกะแหน่ เอ้ย คัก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  มาพี่น้องมา กินข้าวกับซกเล็กครับพี่น้อง ลาบอุบล ซื้อเอา คิดยาก ก็เลยจัดซะ ครับครับครับ ร้านนี้เพิ่นให้ตับหลาย นี่พี่น้อง ซกเล็ก มีซกเล็ก กินกับหอมบัว ยาระบาย นึกว่าจะบ่เผ็ด เผ็ดแต่ตายเลย มื้อนี้รถหลายแฮงครับพี่น้อง รถแล่นผ่านหน้าบ้าน ซุมื้อก็บ่มีเลย เพราะว่ามันเป็นซอยตัน มา พี่น้อง เอฟซี มหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มา จวดจัดฟาดตึม พี่น้อง ซกเล็ก ผักแหน่ โอ้ย ผักแหน่ สะระแหน่ เฮาปลูกเองคือบ่ค่อยงาม เขาปลูกคือคักแท้ ลูกโดดเผ็ดแฮงพี่น้อง สองหน่วยนี่เห็นผลเลย ใบมะกรูด ใบมะกรูดมะนาว สูตรใหม่เองเด้ แซ่บบ่ ยั่วๆ จวดจัดฟาดปึ้ม เอ้า ผักชี ผักชี ชีไทย ชีลาว แซ่บแซ่บ ยั่วๆ ขมอำลำ ขมอำลำ เลือดจักหน่อยหนึ่ง ตรงนั้นมีแต่ตอน แซ่บของเขาอยู่ครับพี่น้อง ร้านที่มหายศเคยกิน เคยซื้อกิน ราคาก็บ่แพง ราคาไม่แพง โอ้ย ลมออกหู ว้าย เผ็ดแต่ว่าแซ่บ จวดจัดฟาดปึ้ม สะเดา ผักกาดหินพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องผม แซ่บๆ กินนำกัน นั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ท่ามกลางต้นไม้ดอกไม้หลาย หลายอย่างหลายประเภท โอ้ เต็มอยู่ มา มา พี่น้องครับ มากินนำกัน กินข้าวนำกัน กินแต่ปลาไหลมหายศ พักปลาไว้ก่อน ก็เลยใส่ซกเล็ก ใบสะเดา เอาจะคำก่อน สมไข่ก่อนนะ นี่พี่น้อง สุดยอด สุดยอด แซ่บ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  ขอบคุณ FC ครับ ที่ติดตามช่องมหายศพาเที่ยวนะครับ พาอยู่พากินพาเลาะแหละครับพี่น้องผมนะครับ คลิปนี้พาพี่น้องเบิ่งรายการของการกินนะครับ กินข้าวกินซกเล็กครับพี่น้องผม กินซกเล็ก คิดหิวคิดอยากนะครับ กินแต่ปลาหลายก็เลยเบื่อนะครับ ก็เลยกินซกเล็กครับพี่น้อง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม เป็นรายการของพาพี่น้องมาเบิ่งการกินนะครับ มื้อนี้หิวข้าวนะครับ กินแต่ต้มปลาลาบปลาหลาย ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เป็นการกินแบบซกเล็ก ก็คือลาบอุบลครับพี่น้องผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคลิปครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ ไปครับ บ๊ายบาย